เศรษฐกิจกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยรอบใหม่ บิตคอยน์จะรับมือกับพายุเศรษฐกิจในครั้งนี้ได้หรือไม่ ทั่วทั้งอินเทอร์เน็ตกำลังเร่งทำกำไร เหมืองบิตคอยน์ยังคงต่อสู้ แล้วกำไรหายไปไหน เกิดการประท้วงในช่วงที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่ง ผู้เชี่ยวชาญคริปโตกังวลว่าทรัมป์จะผูกคริปโตกับรัฐบาลอย่างเข้มงวด ถ้าไม่เทรดก็จะเสถียร SEC ของสหรัฐได้กำหนดขอบเขตสำหรับ Stablecoin แล้ว ไม่เข้าตลาด ไม่ยอมปฏิบัติตามกฎ เทเตอร์ใช้บิตคอยน์รองรับครึ่งหนึ่งของธุรกิจ USDT ถูกสั่งห้ามในสหรัฐ CEO ของ Tether กล่าวว่า ผมสามารถสร้างใหม่ได้ แผนชดเชย 16,000 ล้านของ FTX เปิดใช้งานแล้ว แต่การยืนยันตัวตนกลับกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ ได้รับการชดเชยมากกว่าที่ลงทุน แต่ก่อนอื่นคุณต้องยืนยันตัวตนก่อน ชดเชยจาก FTX ยุ่งยากจริงๆ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใคร ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันจันทร์ที่ 7 เมษายน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin TV คริปโตรายวันกับดัชชี่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวสารในตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันค่ะ โดยล่าสุดค่ะ เศรษฐกิจโลกนั้นได้เริ่มเย็นตัวลงเรื่อยๆค่ะ Goldman Sachs เองก็ได้ปรับลดการคาดการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐในปี 2025 โดยได้คาดการณ์ว่า GDP ค่ะจะเติบโตแค่ 0.5% และเพิ่มโอกาสการเกิดภาวะถดถอยในสหรัฐ เริ่มจาก 35% เป็น 45% ค่ะ และทำไมเหตุผลมันชัดเจน แต่สภาพแวดล้อมทางการเงินกลับตึงเครียดค่ะ และความต้องการจากต่างประเทศลดลง รวมถึงนโยบายที่ไม่แน่นอนก็มากขึ้นค่ะ ทาง JP Morgan เองค่ะก็ไม่ได้มองโลกในแง่ดี พวกเขาบอกว่ามีโอกาสเกิดภาวะถดถอยทั่วโลกถึง 60% และได้ระบุว่านโยบายภาษีที่ก้าวร้าวอาจจะเป็นชนวนที่ทำให้เกิดภาวะถดถอยรอบใหม่ แต่ตลาดก็ตอบสนองอย่างหนักค่ะ ดัชนีหุ้นสหรัฐตกลงอย่างแรงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยลดลงถึง 7-10% ใน 1 สัปดาห์ ทำให้มูลค่าตลาดค่ะได้หายไปมากกว่า 6.29 ล้านล้านดอลลาร์ เมื่อเปิดตลาดในสัปดาห์นี้ การขายทำกำไรก็แพร่กระจายไปทั่วโลกค่ะ ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐ ยุโรป และเอเชียทั้งหมดลดลง และตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็ร่วงลงอย่างหนักค่ะ จนต้องหยุดการซื้อขายไปเลย แม้แต่ตลาดคริปโตเองก็ยังทนไม่ไหวค่ะ บิตคอยน์ได้หลุดจาก 80,000 ดอลลาร์ ตกลงไปมากกว่า 6% ภายในวันเดียวค่ะ รวมไปถึงการปรับตัวลดลงจากจุดสูงสุดของปีนี้มากกว่า 36% และการเคลียร์ตำแหน่งในระบบก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าบิตคอยน์จะยังคงเป็นสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ดีค่ะ แต่สิ่งที่ต้องจับตามองกันในตอนนี้ค่ะ คือนโยบายของภาษีโลกนั้นจะเป็นอย่างไร และเศรษฐกิจมหภาคจะย่ำแย่ไปอีกหรือไม่ สถานการณ์นี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ใครจะหลีกเลี่ยงได้ง่ายๆค่ะ ทำให้ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น มีการบังคับขายมากกว่า 976 ล้านดอลลาร์ค่ะ และอารมณ์ตลาดก็ได้เข้าสู่โซนตื่นตระหนกอย่างสุดขีดแล้ว ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ตลาดคริปโตมีความผันผวนอย่างรุนแรง โดยมีผู้ถูกบังคับขายมากกว่า 310,000 คน สูญเสียไปกว่า 976 ล้านดอลลาร์ค่ะ ซึ่งในจำนวนนี้มีการบังคับขายฝั่ง long มากถึง 842 ล้านดอลลาร์ ถือเป็นการครอบครองประมาณ 90% ของทั้งหมดค่ะ รวมถึง BTC และ ETH ค่ะ เป็น 2 เหรียญที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด โดยมีการบังคับขายถึง 322 ล้านดอลลาร์ และ 291 ล้านดอลลาร์ตามลำดับค่ะ แม้ว่าระดับ leverage โดยรวมจะลดลง แต่ความผันผวนสูงก็ยังทำให้เงินทุนระยะสั้นนั้นต้องสูญเสียไปอย่างหนักเลยค่ะ รวมถึงอารมณ์ของตลาดก็แย่ลงเช่นกัน โดยที่ดัชนีความตื่นตระหนกและความโลภตกลงจาก 34 เหลือ 24 ค่ะ ซึ่งหมายความว่าได้เข้าสู่โซนตื่นตระหนกสุดขีดแล้ว และทำให้อารมณ์ของนักลงทุนนั้นยังคงไวต่อข่าวสาร และการดำเนินการตามกระแสค่ะ รวมถึงข่าวสารเพียงเล็กน้อยค่ะก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดการขายทำกำไรอย่างรุนแรง รวมถึงความเสี่ยงของการหักราคาอย่างต่อเนื่อง ก็ยังคงเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ ในขณะที่ความผันผวนของ Bitcoin ค่ะ หลังจากที่ลดลงไปแล้วหลายวัน ก็ได้เริ่มปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อย อยู่ที่ 2.74 ค่ะ แต่ยังต่ำกว่าช่วงพีคที่ 3.67% ในวันที่ 24 มีนาคมที่มีการเปลี่ยนแปลง อาจจะหมายถึงการกลับเข้าสู่ช่วงความสงบค่ะ หลังจากที่จุดสูงสุดของการเก็งกำไรระยะสั้น แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ตัวแปรของเศรษฐกิจมหภาค เช่นอัตราเงินเฟ้อ อัตราดอกเบี้ย และการเมืองระหว่างประเทศ ก็จะยังมีผลต่อความผันผวนของราคาบิตคอยน์อยู่ค่ะ เมื่อคืนวันที่ 6 เมษายน 2025 ค่ะ เครือข่ายบิตคอยน์ได้มีการปรับความยากในการขุดครั้งใหม่ ซึ่งได้เพิ่มขึ้น 6.81% ถึง 121.51 ทีค่ะ เป็นระดับที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ และการปรับครั้งนี้ค่ะ เกิดขึ้นที่บล็อกสูงสุดที่ 891,072 ได้แสดงให้เห็นว่าเหมืองบิตคอยน์ทั่วโลกยังคงเพิ่มกำลังการขุดค่ะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเครือข่าย และตามข้อมูลจาก Glassnode ค่ะ อัตราแฮชเฉลี่ยของ Bitcoin ได้เพิ่มขึ้นเป็น 879 ล้าน TH ต่อวินาที ได้ทำลายสถิติใหม่อีกครั้งค่ะ แสดงให้เห็นถึงการแข่งขันในการขุดที่รุนแรงขึ้น แต่ทว่าการเพิ่มขึ้นของกำลังการขุดนี้มาพร้อมกับราคา Bitcoin ที่ยังคงปรับตัวลงค่ะ ตั้งแต่จุดสูงสุดในเดือนมีนาคม Bitcoin ได้ลดลงมาอยู่ที่ 78,382 ดอลลาร์ ทำให้ผลกำไรจากการขุดค่ะลดลงอย่างมาก และตอนนี้เครือข่าย Bitcoin ก็กำลังเข้าสู่ช่วงที่การขุดนั้นไม่ได้ทำกำไรแล้ว ด้วยเครือข่ายที่แข็งแกร่งขึ้น แต่ผลกำไรของเหมืองกลับถูกบีบให้ลดลงค่ะ รวมถึงการขุด Bitcoin กำลังเปลี่ยนจากธุรกิจทองคำมาเป็นความท้าทายในการอยู่รอด โปรดกดไลค์และกดติดตามค่ะ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชนและเหมืองขุด ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ และหลังจากที่ทรัมป์ค่ะได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีอีกครั้ง เขาก็ได้ดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งมากมายค่ะ โดยเฉพาะการที่เขาได้เปิดโอกาสให้กระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาล ที่นำโดยมัสก์ลดจำนวนพนักงาน และตัดงบประมาณอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดความไม่พอใจทั้งในสหรัฐและทั่วโลกค่ะ แต่สิ่งที่ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ คือในวันที่ 3 ที่ผ่านมา ทรัมป์ได้เพิ่มภาษีที่เรียกว่าภาษีเท่ากันกับหลายประเทศ ซึ่งได้จุดชนวนให้เกิดการตกต่ำทางการเงินทั่วโลกค่ะ และดัชนี NASDAQ ของตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ได้ตกลงไปถึง 11.3% ภายในเวลาแค่ 2 วัน ได้สร้างสถิติใหม่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ทรัมป์ค่ะก็ไม่ได้แสดงความวิตกกังวล และเขายังได้เปรียบตัวเองกับหมอผ่าตัด บอกว่านี่เป็นการผ่าตัดทางเศรษฐกิจของสหรัฐ ซึ่งหลังจากนี้จะฟื้นฟูและแข็งแกร่งขึ้น แต่ปัญหาในตอนนี้ค่ะ คือตลาดกำลังพังทลาย ผู้คนกำลังโกรธ และในช่วงนี้มีการประท้วงต่อต้านทรัมป์ขนาดใหญ่ เกิดขึ้นทั่วโลก และในสหรัฐ ทำให้บรรยากาศบนท้องถนนค่ะยิ่งตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าการผ่าตัดในครั้งนี้ไม่ได้รับการยอมรับจากทุกคน
รายงานจาก CNN ระบุว่าในช่วงที่ผ่านมาประชาชนจำนวนหลายล้านคนจากทั้ง 50 รัฐของสหรัฐและหลายพื้นที่ทั่วโลกได้เข้าร่วมการประท้วงขนาดใหญ่ที่จัดโดยองค์กรขับเคลื่อนทางการเคลื่อนไหวทางการเมืองเน้นโจมตีทรัมป์และมัสก์โดยผู้ประท้วงกล่าวหาทั้งคู่ว่าเป็นผู้เริ่มต้นการปล้นสิทธิเสรีภาพและสิทธิพื้นฐานอย่างเป็นระบบซึ่งได้รวมตัวกันจัดการประท้วงภายใต้ชื่อ Hands Off จนถึงตอนนี้การประท้วง Hands Off ได้เกิดขึ้นในกว่า 1,400 จุดทั่วสหรัฐซึ่งมีขนาดใหญ่โตอย่างไม่เคยมีมาก่อน
Show me what democracy looks like. This is what democracy looks like. How can people unite? It's time to fight!
ในบริบทที่สถานการณ์ตึงเครียดผู้ก่อตั้ง BitMEX อย่าง Arthur Hayes ได้ทวิตเตือนว่าตลาดหุ้นสหรัฐอาจจะประสบกับเหตุการณ์ Black Monday อีกครั้งโดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาฟิวเจอร์ของตลาดหุ้นสหรัฐร่วงลงอย่างหนักโดยดัชนี S&P 500 และฟิวเจอร์ของ NASDAQ ร่วงลงมากว่า 5% ในขณะที่ Bitcoin ก็ลดลงหลังจากที่มีการปรับตัวในช่วงสุดสัปดาห์โดยตกลงไปถึง 77,100 ดอลลาร์แต่การเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างเป็นอิสระนี้ได้จุดประกายการอภิปรายโดยบางคนเชื่อว่า Bitcoin กำลังแสดงศักยภาพในการเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงทั่วโลก
But there are a lot of people inside the crypto industry who are also very skeptical of this plan. There's an irony in this plan because the idea of crypto is that it's supposed to be resilient against any sort of government action or intervention. Crypto is supposed to exist outside the whims of government officials. And to bind crypto with the US government has many crypto experts worried. They also worry what is going to happen in the future.
คุณรู้ไหมคะว่าวันที่ 5 เมษายน คือวันเกิดที่ได้คาดการไว้แล้ว ของผู้สร้างบิตคอยน์ซาโตชิ นากาโมโตะ โดยข้อมูลที่เขาทิ้งไว้ใน P2P Foundation ค่ะ ได้บอกว่าเขาเกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน 1975 ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นวันธรรมดาค่ะ แต่จริงๆแล้วมันมีความสำคัญมากกว่านั้น เพราะมันตรงกับวันที่ 5 เมษายน 1933 ที่ประธานาธิบดีรูสเวลต์ของสหรัฐ ได้ลงนามในคำสั่งผู้บริหารหมายเลข 6102 ซึ่งห้ามไม่ให้ชาวอเมริกันถือทองคำในแบบส่วนตัวค่ะทำให้หลายคนในวงการคริปโตเชื่อว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการเหน็บแนมการผูกขาดการออกเงินของรัฐบาล นอกจากนี้ค่ะ เครือข่ายบิตคอยน์จะปรับความยากในทุกๆการขุด 2016 บล็อก และตัวเลข 2016 ก็ตรงกับหมายเลข 6102 ในทางกลับกัน และการออกแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่การบังเอิญทางเทคนิค แต่หลายคนมองว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการกระจายอำนาจ และเป็นการต่อต้านอำนาจทางการเงินแบบดั้งเดิมค่ะ ดังนั้นตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ บิตคอยน์ไม่ได้เป็นแค่โปรเจกต์ทางเทคนิค แต่ยังสะท้อนถึงการคิดทบทวนเกี่ยวกับระบบการเงินในปัจจุบัน และในตอนนี้เมื่อมองย้อนกลับไปแล้ว ซาโตชิ นากาโมโตะอาจจะตั้งใจให้บิตคอยน์เป็นกุญแจในการเปลี่ยนแปลงอนาคตค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะทาง SEC ของสหรัฐมีท่าทีที่เข้มงวดกับคริปโตเคอเรนซีขนาดไหน ผู้คนในวงการต่างรู้กันดีค่ะ แทบจะถึงขั้นที่เห็นเหรียญแล้วอยากจะจัดให้เป็นหลักทรัพย์กันเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของ Ripple ค่ะ ที่พวกเขาได้ยืนยันว่า XRP นั้นเข้าข่ายการทดสอบของ Huawei และควรจะจัดเป็นหลักทรัพย์ทำให้ต้องต่อสู้กันเป็นเวลานานถึง 4 ปีครึ่งค่ะ โดยได้มีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดตลอดเวลา และนอกจากนี้ผู้ประกอบการ Stablecoin อย่าง Paxos ก็ได้รับคำเตือนจาก SEC ว่า BUSD ที่พวกเขาออกมานั้นเป็นหลักทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียน ทำให้ตลาดนั้นเกิดความวิตกกังวลอย่างมากค่ะ และในอดีตประธาน SEC อย่าง Gary Gensler ก็ได้ขึ้นชื่อในเรื่องความเข้มงวด โดยมั่นใจว่าการบังคับใช้กฎหมายนั้นสำคัญกว่าการกำกับดูแล ในปี 2023 เพียงปีเดียวเขาได้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับคริปโตถึง 46 คดีค่ะ และปรับเงินสูงถึง 2.89 พันล้านดอลลาร์ ทำให้ทุกคนในวงการค่ะต่างหวาดกลัวเขา แต่ตอนนี้ค่ะสถานการณ์นั้นได้เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อทรัมป์ได้กลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี บรรยากาศทางการเมืองก็ได้เริ่มคลี่คลายค่ะ และท่าทีของ SEC เองก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ทำให้วงการคริปโตค่ะเริ่มมีพื้นที่หายใจมากขึ้น
ล่าสุด SEC ของสหรัฐได้ออกแนวทางใหม่ที่ชัดเจน ระบุว่า Stablecoin บางประเภทจะไม่ถูกจัดเป็นหลักทรัพย์ และไม่จำเป็นต้องจดทะเบียน เมื่อสร้างหรือแลกเปลี่ยน Stablecoin เหล่านี้ ต้องได้รับการสนับสนุนเต็มจำนวนจากสกุลเงิน fiat และสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำและสภาพคล่องสูง รวมถึงสามารถแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแบบ1ต่อ1ส่วน Stablecoin ที่ใช้การคำนวณแบบอัลกอริทึมหรือดอลลาร์สังเคราะห์นั้น ยังไม่ได้ถูกกำหนดสถานะในการกำกับดูแล ซึ่งสถานะด้านกฎระเบียบตอนนี้ยังคงไม่ชัดเจน
Chair of the House Financial Services Committee, and Brian Steel, who heads the Crypto and AI Subcommittee. The bill aims to establish a better framework for the issuance and operation of dollar-denominated payment stablecoins in the U.S. In a statement, Steele said the STABLE Act will help the U.S. secure the future of financial payments and continue dominance of the U.S. dollar as the world's reserve currency.
การที่ SEC ของสหรัฐมีการเปลี่ยนท่าที และกล่าวว่า Stablecoin บางประเภทนั้นไม่ถือเป็นหลักทรัพย์ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากค่ะ แต่ถ้าลองดูอย่างละเอียดแล้วก็จะเห็นว่าท่าทีนี้ตรงกับสิ่งที่สภาคองเกรสได้เสนอในกฎหมาย Stablecoin Genius และกฎหมาย Stablecoin 2025 ซึ่งทั้งสองกฎหมายค่ะได้มองว่า Stablecoin เป็นเครื่องมือทางการเงิน ที่จะช่วยเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของดอลลาร์ในระดับสากล ไม่ใช่เป็นสินทรัพย์สำหรับการเก็งกำไร แต่ในครั้งนี้ค่ะทาง SEC ยังได้กำหนดให้ผู้ออก Stablecoin ไม่สามารถนำสินทรัพย์สำรองไปลงทุนในตลาดได้ และเงินทุนจะต้องแยกจากธุรกิจอื่น ๆ อย่างชัดเจนค่ะ โดยได้กล่าวว่าหากคุณต้องการทำ Stablecoin ได้ แต่ต้องทำหน้าที่เป็นเพียงแค่ดิจิตอลดอลลาร์เท่านั้น อย่าคิดไปทำการลงทุนเพื่อผลกำไรจากมัน และแน่นอนค่ะว่า แม้การนี้จะทำให้การกำกับดูแล Stablecoin นั้นมีความชัดเจนขึ้น แต่สำหรับคริปโตเคอเรนซีตัวอื่น ๆ ค่ะ SEC ยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจน ทำให้ผู้คนค่ะในตลาดจะต้องรอข่าวสารเพิ่มเติมจากทาง SEC ต่อไป ในช่วงนี้ค่ะ วงการคริปโตมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นอีกแล้ว โดยกระทรวงการคลังของสหรัฐค่ะ ภายใต้หน่วยงาน OFAC หรือ Office of Foreign Assets Control ได้ขึ้นบัญชีดำที่อยู่กระเป๋าทรอนจำนวน 8 รายค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มฮูตีในเยเมน โดยได้กล่าวหาว่าพวกเขาใช้ USDT ทำกิจกรรมทางการเงินที่ผิดกฎหมาย การเคลื่อนไหวในครั้งนี้ค่ะ ไม่เพียงแต่ทำให้พื้นที่สีเทาของคริปโตนั้นถูกเปิดเผยต่อสาธารณะอีกครั้ง แต่ยังทำให้เทเตอร์หรือผู้นำทาง Stablecoin นั้นกลับมาอยู่ในจุดวิพากษ์อีกครั้งด้วย ในขณะเดียวกันค่ะ ฝั่งของรัฐสภาสหรัฐก็ไม่ได้นิ่งเฉย ทั้งร่างกฎหมาย Stablecoin ของสภาผู้แทนและวุฒิสภา ต่างถูกส่งเข้าไปในคณะกรรมการแล้วค่ะ และบรรยากาศก็ดูเหมือนการกำกับดูแลกำลังจะมาถึงจริง ๆ แต่ที่น่าสนใจค่ะคือ Circle คู่แข่งของ Tether ก็กำลังเตรียมตัวจะเข้าตลาดหุ้น IPO ดูเหมือนว่าพยายามจะวิ่งนำหน้ายุคการกำกับดูแล ส่วนทางฝั่งของ Tether ค่ะ กลับเงียบสนิท CEO ของบริษัทไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวใด ๆ และยังคงรักษาโหมดสายชิล ในขณะที่คนอื่นค่ะกำลังเร่งวิ่งเข้าเส้นชัย Tether กลับยืนนิ่ง ๆ จริง ๆ แล้วค่ะกำลังพยายามรักษาฐาน หรือมีแผนกำลังจะทำอย่างอื่นอยู่ เราคงจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
พอล อาโดอิโน CEO ของ Tether โพสต์บน X ว่า Tether ไม่มีแผนที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ และไม่แคร์หาก USDT จะถูกแบนในสหรัฐ ภายใต้กฎระเบียบใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยในขณะเดียวกัน Tether ก็กำลังพิจารณาออกเหรียญ Stablecoin สกุลดอลลาร์เวอร์ชันใหม่ ที่สามารถสอดคล้องกับกฎหมายที่กำลังจะมาถึง โดยนอกจากนี้ในไตรมาสแรกของปีนี้ บริษัทได้เข้าซื้อบิตคอยน์เพิ่มอีก 8,888 เหรียญ คิดเป็นมูลค่าประมาณ 735 ล้านดอลลาร์สหรัฐอีกด้วย
So just to say, I think would be delusional from our competitors thinking that we are going to leave the US, banning us. So we are going to comply with the regulations. We are actually engaging with regulators.
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2023 เป็นต้นมาค่ะ ทางเทเตอร์ได้วางกลยุทธ์ใหม่ คือทุกครั้งที่บริษัทมีกำไร 100 ดอลลาร์ จะนำ 15 ดอลลาร์ไปซื้อบิตคอยน์เพื่อเสริมความมั่นคงให้กับทุนสำรองของบริษัทค่ะ จนถึงตอนนี้เทเตอร์ได้สะสมบิตคอยน์ไปแล้วทั้งหมด 12,647 เหรียญ คิดเป็นมูลค่าประมาณ 7.64 พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ จนกลายเป็นกระเป๋าเงิน BTC ที่อันดับ 6 ของโลก และบิตคอยน์เหล่านี้ค่ะถูกซื้อในราคาต้นทุนเฉลี่ยที่ 41,000 ดอลลาร์ และปัจจุบันได้ทำกำไรแบบลอยตัว อยู่ที่ราว 3.83 พันล้านดอลลาร์ค่ะ ถือว่าได้ทำความมั่นคงและกำไรอย่างชัดเจน เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Circle ซึ่งทำกำไรสุทธิทั้งปี 2024 ได้เพียงแค่ 155 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ Tether ทำได้ถึง 13 พันล้านดอลลาร์ค่ะ ทำให้เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน และจากนี้ค่ะท่าทีได้ดูเหมือนว่า Tether จะไม่ยอมแพ้โอกาสในการทำเงินในการเกิดตลาดครั้งใหม่ และในขณะเดียวกันก็อาจจะเกิดการดึงทรัพยากรบางส่วน ไปสนับสนุนการกำกับดูแลของสหรัฐค่ะ และแผนที่จะทำเงินและปฏิบัติตามกฎนี้ จะสามารถชนะใจหน่วยงานกำกับดูแลได้หรือไม่ ก็ต้องรอดูกันว่า Tether จะเดินเกมต่อไปอย่างไร FTX เคยเป็นดาวเด่นของวงการแลกเหรียญคริปโต แต่ในเดือนพฤศจิกายน 2022 ค่ะ FTX ต้องล้มละลาย เพราะการยักยอกเงินและการจัดการภายในที่ยุ่งเหยิง โดยได้ทิ้งหนี้สินกว่า 100,000 ล้านดอลลาร์ที่ยังไม่ได้ชำระ และล่าสุดค่ะได้มีข่าวดีมาว่า ทีมชำระบัญชีสามารถตามเงินกลับมาได้แล้ว ประมาณ 14.5 ถึง 16.3 พันล้านดอลลาร์ค่ะ ทำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบหลายคนนั้นเริ่มมีความหวังที่จะได้เงินชดเชยเสียที โดยทุกอย่างเหมือนจะเป็นไปได้สวยค่ะ แต่ไม่คาดคิดว่าอุปสรรคใหม่กำลังจะมา คือผู้ใช้จำนวนมากค่ะในตอนแรกที่ไม่ได้ทำ KYC หรือการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย ทำให้ตอนนี้มีโอกาสที่จะอดได้เงินคืนค่ะ ทั้งที่เงินนั้นก็ถูกตามกลับมาได้แล้ว แต่กลับมาติดอยู่แค่ขั้นตอนของเอกสารค่ะ เรื่องการคืนเงินที่ควรจะเรียบง่าย แต่ทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องที่ยุ่งยากขนาดนี้
จากเอกสารของศาลที่เปิดเผยล่าสุดพบว่ามีเจ้าหนี้ของ FTX ราวๆ 392,000 ราย ที่ยังไม่ได้ดำเนินการขั้นตอนยืนยันตัวตนหรือ KYC ซึ่งเป็นขั้นตอนบังคับในการขอรับเงินชดเชย และในจำนวนนั้นก็มีไม่น้อยที่ยังไม่ได้เริ่มทำแม้แต่ขั้นตอนแรก โดยกระบวนการยืนยันตัวตนที่เดิม วางแผนที่จะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม 2024 ถูกขยายเวลาออกไปจนถึง 1 มิถุนายน 2025 แต่ถ้าหากยังไม่ได้ดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในวันที่กำหนดนี้ สิทธิ์ในการเคลมเงินอาจถูกยกเลิกอย่างถาวร ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นสัญญาณเตือนที่รุนแรงสำหรับผู้ที่ยังคงนิ่งนอนใจ อย่าปล่อยให้เงินที่ตามกลับมาได้แล้วหลุดมือไปเพราะแค่ยังไม่ได้ KYC
When FTX collapsed in 2022, no one actually knew if customers would get repaid, and even if they did, how much of their money they'd get back. But thanks to a massive and, yes, expensive effort to track down assets, customers have finally started to get repaid.
ในแง่ของจำนวนเงิน คำร้องที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน และมีมูลค่าต่ำกว่า 50,000 ดอลลาร์ มีมูลค่าประมาณ 655 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่คำร้องที่มีมูลค่ามากกว่า 50,000 ดอลลาร์ โดยที่อาจจะสูงถึง 1.9 พันล้านดอลลาร์ รวมเป็นมูลค่ากว่า 2.5 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งนี่หมายความว่านี่เป็นเพียงแค่กระบวนการยืนยันตัวตนที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เงินชดเชยจำนวนมหาศาลเหล่านี้กำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่จะไร้เจ้าของไปอย่างน่าเสียดาย
การชดเชยในครั้งถัดไปของ FTX คาดว่าจะเริ่มจ่ายในวันที่ 30 พฤษภาคม 2025 ค่ะ โดยจำนวนเงินในรอบนี้จะมีมูลค่ามากกว่า 11,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นการชดเชยให้กับเจ้าหนี้ที่มีการเรียกร้องเกิน 50,000 ดอลลาร์ ตามแผนการชดเชยปัจจุบัน มีประมาณ 98% ค่ะของผู้ได้รับการชดเชย จะสามารถได้รับเงินคืนอย่างน้อย 118% ของจำนวนเงินที่พวกเขาได้เคยเรียกร้องไปค่ะ นั่นหมายความว่าไม่เพียงแต่จะได้รับเงินคืนเต็มจำนวน แต่ยังมีโอกาสที่จะได้รับกำไรเล็กน้อย คือเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์หลังเกิดวิกฤตค่ะ แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะมีผู้ที่ยังไม่ได้ทำการยืนยันตัวตนหรือ KYC จะเจอปัญหากันบ้าง และแม้ว่าคณะกรรมการพิเศษที่นำโดยซูนิลจะเสนอวิธีการแก้ไข แต่ต้องบอกว่ากระบวนการนั้นค่อนข้างที่จะซับซ้อนค่ะ และมีขั้นตอนที่ต้องใช้เวลา ทำให้คนที่ไม่มีความอดทนนั้นอาจจะพลาดโอกาสไป และเรื่องนี้ค่ะทำให้เราได้เตือนใจอีกครั้งว่ากฎของแพลตฟอร์มนั้นไม่สามารถมองข้ามได้ และขั้นตอนต่างๆก็ต้องทำให้ครบ ไม่งั้นถึงเวลาที่จะได้รับค่าชดเชยแล้ว แต่คุณอาจจะพลาดไปเพียงแค่เพราะไม่ได้อัปโหลดเอกสารให้ครบ นี่ถือเป็นความเสียหายที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยค่ะ
ทรัมป์ได้โพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์มโซเชียลโดยระบุว่าสหรัฐกำลังเผชิญกับการขาดดุลการคลังจำนวนมาก และการเก็บภาษีจากจีนและสหภาพยุโรปเป็นทางออกเดียว โดยเขากล่าวว่าการเก็บภาษีได้สร้างรายได้หลายพันล้านดอลลาร์ และวิจารณ์การขยายตัวของการขาดดุลการค้าภายใต้รัฐบาลไบเดน พร้อมย้ำว่าภาษีเป็นสิ่งที่สวยงามมาก แม้อินเดียจะเป็นหนึ่งในตลาดที่เติบโตเร็วที่สุดของ ChatGPT แต่การสร้างรายได้ในท้องถิ่นของ OpenAI กลับไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย โดยตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นมา การใช้จ่ายในแอปของผู้ใช้ในอินเดียมีเพียงแค่ 8 ล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำมากเมื่อเทียบกับ 330 ล้านดอลลาร์ที่ได้รับจากผู้ใช้ในสหรัฐ โดยสาเหตุหลักมาจากค่าบริการสมัครสมาชิกที่สูงเกินไป และขาดการกำหนดราคาท้องถิ่นที่เหมาะสม ตามรายงานของสำนักข่าวยอนฮับ เมื่อวันที่ 7 เมษายน รัฐบาลเกาหลีใต้ได้กำหนดวันที่ 3 มิถุนายนสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีชุดใหม่ ส่วนวันที่แน่นอนจะได้รับการยืนยันในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 8 เมษายน แจ็ค ดอร์ซีผู้ร่วมก่อตั้ง Twitter และ CEO ของ Block กล่าวว่าหาก Bitcoin ถูกใช้เพียงแค่เก็บมูลค่ามันจะล้มเหลว เพราะความสำเร็จของ Bitcoin มาจากฟังก์ชันการชำระเงิน ตามข้อมูลจากเว็บไซต์กระทรวงการคลังของเอลซัลวาดอร์ในวันที่ 7 เมษายน เวลาตี 4 ตามเวลาปักกิ่ง เอลซัลวาดอร์ได้เพิ่มการถือครอง Bitcoin อีก 1 เหรียญทำให้ยอดรวมการถือครอง Bitcoin ของประเทศอยู่ที่ 139.18 เหรียญ โดยมีมูลค่ารวมกันประมาณ 488 ล้านดอลลาร์
และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชนและเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกค่ะ และรายการ BTV Insight ค่ะ พอดแคสต์ที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้านคริปโตมาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้กันในรายการ แล้วทุกคนอยากให้เราเชิญใครมานั่งพูดคุยกันในรายการอีก คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ และหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามค่ะ เพื่อเป็นสมาชิกของเรา และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ แล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเรา พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ